เห็นบ่นี่เห็นบ่ ใส่เบ็ดเด้อเนี่ยเด้อเบ็ดปลาคอ สวนป่านันทวันครับผม ระวังเด้อลุงแป๋วเด้อหันไปทางบุญลุงแป๋วหันไปทางบุญเออเออเอาเอาเอา นี่ครับ
เดี๋ยวออกยากแน่บัด
เออ โอ้ปลาคอหลายเว้ย
หลายอยู่ครับ
ปลาอีหยังซ้ออยู่เนี่ยคือว่า เต็มท่านนี่
ปลานี่นะปลา
เมื่อหลังสิได้ใส่ตุ่มกุ้งตัวเนี่ย เศร้าๆวันพฤหัสที่ยี่สิบสอง กันยายน สวนป่านันทวันการเกษตร เมื่อนี่หมานครับหมานได้ปลาคอ
ปวดปวกแล้ว
<laughs> ไปทั้งเบ็ดเลยวะ
ไปทั้งเบ็ด
ครับผมสวัสดีครับ
นะเนี่ยเท่ไว้